สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในงาน Test Ride New GPX DZ2 นะครับผมพอดีเราได้มีโอกาสมาทดสอบขับขี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวรถให้ฟังเนาะว่าตัวรถที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยว feeling การขับขี่เป็นไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ มาหลังจากที่เราได้ทดสอบกันไปแล้วเนาะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ย Hyper i นะครับขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี นะครับ ตอบโจทย์เนาะสไตล์บ้านเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขี่ง่าย ขี่ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ส่วนของที่ให้ติดรถมาเนี่ย มาดูกันก่อนเลยก็คือ อย่างแรกเนี่ยเป็นดิสเบรกนะครับ หน้าหลังเนาะแล้วก็เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ส่วนตัวหน้าจอเป็น TFT นะครับ และนี่นะครับคือหน้าจอของตัว GPX DZ2 เนาะ หน้าจอ TFT นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเล่นหน้าจอกันเนาะว่ามันมีอะไรให้ปรับกันบ้างนะครับ อ่ามาที่ตัวโหมดนะ อันนี้คือ traction control นะครับผม ก็สามารถ เปิดหรือปิดก็ได้นะ หน้าต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัวการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มีตัวเวอร์ชัน แล้วก็ตัวเนี้ย เราสามารถเลือกภาษาได้สามภาษานะครับ ก็คือภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยเนาะ แล้วก็ตัวความเร็วนะครับ สามารถ เปลี่ยนเป็น ไมล์ต่อชั่วโมงได้นะ แต่ว่าของประเทศเราก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วเนาะ ก็ตัวนี้วันที่กับเวลานะครับ อ่า ตัวนี้ตัวหน้าจอ สามารถ เปลี่ยนเองได้นะ หรือว่าตั้งอัตโนมัติก็ได้ แต่คือถ้าเปลี่ยนเองเนี่ย เลือกมาตัวเนี้ย หน้าจอสีอ่อนก็คือจะเป็นสีขาวให้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ สามารถ Mirror Screen กับตัวโทรศัพท์ได้นะ แต่เพียงแค่เนี่ยเราเข้ามาที่ map นะครับ ตรงหน้าจอเนาะ map เสร็จปุ๊บกดเข้าไป ตัวเนี้ยเราสามารถสแกนแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งมันจะเชื่อมต่อรถให้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่ากดเชื่อมต่อนะครับ อ่าพอขึ้นอย่างนี้มานะครับ เรากด connect now นะครับ ทีเนี้ยคือ มันสามารถทำได้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวผมลองเข้า YouTube ไปดู อ่า YouTube นะครับ สามารถเข้าได้เลย เนาะ นี่ดู ที่หน้าจอเราสามารถเปิด YouTube นะครับ ดูได้เวลาขับรถนะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันอันตรายแน่นอนแหละ ขี่ไปดูไปนะครับ อ่า แล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยเราสามารถเปิด Google Map ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่ Google Map นะครับสกรีนหน้าจอ ไปบริษัทละวันนี่ สามารถเปิดขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นแนวนอนดูก่อนเผื่อเต็มจอ อ่า นี่ สามารถเปิด Google Map แล้วเราเก็บโทรศัพท์แล้วเราดู map ที่หน้าจอได้เลยเนาะสมมติถ้าเราล็อกจอโทรศัพท์จะดูกันว่ามันจะได้ไหม ล็อกจอแล้ว อ่าแสดงว่าตัวนี้เราต้องเปิด จอโทรศัพท์นะครับทิ้งไว้ตลอดเนาะเพื่อเหมือนเป็นการเชื่อมต่อกับแอปนะไม่ให้แบบตัวการเชื่อมต่อเนี่ยหลุดนะครับคือถ้าล็อกโทรศัพท์เมื่อไหร่เนี่ยก็คือหลุดเลยเนาะ มาแล้วก็ตัวกุญแจนะครับเป็น keyless เนาะ อันนี้ตัวกุญแจนะครับ เป็นตัว keyless นะ ตัวกุญแจ keyless นะครับนะครับก็คือกดปลดล็อกรถนะทำให้รถร้องแล้วก็ล็อกรถนะครับทั้งสามอย่างแล้วก็มีตัว กุญแจ มาสำรองด้วยนะครับเผื่อแบบกรณีฉุกเฉินแบบแบตหมดเนาะประมาณนี้ แล้วก็ช่องเก็บของนะครับตรงขาเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับมันมีตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ซี ติดมากับรถด้วยนะครับมาแล้วก็ดูตัวถังน้ำมันดีกว่าก็คือ มันเปิดจากตัวเบ้ากุญแจตรงนี้เนาะพอกดปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเบาะมีความสปอร์ตมากเลยเนี่ยถ้าดูดูจากทรงเนี่ยคือมันแบบสปอร์ตเลยแหละนะครับส่วนใต้เบาะกว้างนะครับกว้างพอสมควรเลย คือสามารถเก็บของได้ระดับหนึ่งเลยอะแต่ว่าใต้เบาะเนี่ยมันไม่สามารถใส่ตัวหมวกกันน็อกได้นะครับเพราะว่า คือช่องข้างบนเนี้ยใต้เบาะเนี่ยมัน มันดันลงมาเนาะมันไม่ได้แบบเว้าไว้สำหรับแบบใส่หมวกกันน็อกโดยตรงนะครับ อ่าพูดถึงตัว พักเท้าคนซ้อนหน่อยละกันตัวพักเท้าคนซ้อนเนี่ยเขาจะเก็บแนบเนียนมากับรถเลยนะสังเกตดูนะครับเวลาจะใช้เนี่ยคือแค่เปิดตัวนี้ออกมานะคือแป้นเหยียบเนี่ยหน้าสัมผัสคือเต็มเท้าแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวระบบไฟนะครับสำหรับเจ้า ดี ซี ทู เนี่ยให้มาเป็น Full แอล อี ดี นะทั้งคันนะครับส่วนตัวไฟหน้าหลักๆนะครับก็คือเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นะถ้าดูสังเกตดูไฟสูงไฟต่ำเหมือนกันนะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวรถคันนี้นะครับให้มาเนี่ยคือ traction control นะครับ ที่ให้มาพร้อมกับรถเลยนะครับซึ่งกันความปลอดภัยระดับหนึ่งเลยเนาะเวลาแบบฝนตกนะครับกันล้อถลายล้อลื่นอะไรอย่างนี้นะครับ feeling เนี่ยคือเจ้า ดี ซี ทู เนี่ยนะครับ feeling การขี่ดีมากนะครับรถ มีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเนาะประมาณนี้แต่คือ รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยเวลาขึ้นไปขี่เนี่ยเบามากนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ย คือมันพลิกง่ายเนาะแล้วเบรกอะไรหนักๆอ่ะคืออยู่เลยนะครับคือตัวสนามอ่ะมันมีทั้งโค้งกว้างนะครับแล้วก็มีสลาล่อมให้ลองนะครับคือตัวรถมีน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวรถเนี่ยสามารถมุดได้แบบสบายๆนะครับ คือเวลาแบบเจอหลุมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถพลิกรถได้เลยเนาะไม่ต้องแบบ พะวงเนาะว่ารถถ้าพลิกไปแล้วจะคว่ำไหม นะคือตัวรถเนี่ยเขาดีไซน์ออกแบบมาให้แบบถ้าการขับขี่นะมันนั่งกับตัวรถได้พอดีแล้วก็ การพลิกรถเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับทำได้ไวมากๆ แล้วส่วนตัวคันเร่งมีการตอบสนองดีนะครับ ก็คือการเร่งเนี่ยมีอารมณ์ให้แบบ ติดมือเนาะบิดติดมือนะครับสายซิ่งก็ทำให้แรงขึ้นได้อยู่แล้วเนาะสำหรับสายซิ่งนะครับ สำหรับเจ้า ดี ซี ทู คันนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีดำสีเทา สีแดง แล้วก็สีขิง สีขิงเนี่ยจะเป็นตัวสีด้านนะครับ ส่วนตัวสีดำแดงเทาเนี่ยก็จะเป็นสีเงา ส่วนตัวราคาเจ้า GPX DZ2 นะครับ Hyper-Trex ตัวนี้นะ เปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาย่อมเยาเนาะสามารถจับต้องได้นะครับ ซื้อไว้ วิ่งแบบส่งของส่งอาหารอะไรเงี้ยหรือรับคนตอบโจทย์สบายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบการรีวิวเจ้า GPX DZ2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ